ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลาน
รักทุกท่านครับ ผมออกมาพูด
ใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาสูง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คน ชาติตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา สร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาสูง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คน ชาติตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง แสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา
ออกมาแสดงเจตนา
ปีศาจร้า
และความเห็นประชามติ
ย
เกี่ยวกับการจะรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับไม่มีชายไทย ขออนุญาตเนื่องในวันที่ 7 สิงหาคมเป็นวันลงประชามติ เกี่ยวกับการจะรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัยไหม ผมขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านว่า นับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 57 เนี่ย คสช.ได้ปล้นอำนาจของประชาชน จากรัฐบาลที่ประชาชนมอบหมายให้มาปฏิบัติหน้าที่
ผมออกมาพูด
การที่คสช.ปล้นอำนาจแล้ว
เนื่องในวันที่ 7 สิงหาค
เขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญ
มวัน ประชามติ
เพื่อที่จะสืบทอดอำนาจต่อไปอีก 5 ปี
เกี่ยวกับการจะรับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัยไหม
20 ปีเนี่ย ถาม
ผมขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านว่า
พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่า ท่านจะยอมรับได้ไหม
นับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 57 เนี่ย
กับการสืบทอดอำนาจซึ่งแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่า
คสช.
1. นายกไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง 2.
ได้ปล้นอำนาจของประชาชน
สวเนี่ยคสช.เป็นคนแต่งตั้ง
จากรัฐบาลที่ประชาชนมอบหมายให้มาปฏิบัติหน้าที่
3. องค์กรอิสระนั้นมีอำนาจเหนือกว่าฝ่ายบริหารและ
การที่คสช.
สภานิติบัญญัติที่มาจากประชาชน
ปล้นอำนาจแล้ว เขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญ
คำสำคัญที่สุดก็คือสว 250 คนเนี่ย
เพื่อที่จะสืบทอดอำนาจต่อไปอีก 5 ปี
มาจากการแต่งตั้งของคสช. เพราะฉะนั้น
20 ปีเนี่ย
คสช.มีเจตนารมณ์ที่จะสืบทอดอำนาจของคสช.
ถามพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่า ท่านจะยอมรับได้ไหม
ต่อไปอีกเป็นเวลาถึง 20 ปีโดยอ้างยุทธศาสตร์ชาติ
กับการสืบทอดอำนาจซึ่งแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่า
20 ปี
1.
ผมเรียนท่านไปว่า
นายกไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง 2.
แค่ 2 ปีที่คสช.
สวเนี่ยคสช.
อยู่เนี่ย
เป็นคนแต่งตั้งทั้งหมด
เศรษฐกิจมันตกต่ำไปมหาศาลแล้ว
3. องค์กรอิสระนั้นมีอำนาจเหนือกว่าฝ่ายบริหารและ
GDP รายได้ประชาชาติลดลงเหลือแค่ไม่ถึง 3% หรือ
สภานิติบัญญัติที่มาจากประชาชน
3% เท่านั้น
สำคัญที่สุดคือสว
ต่ำที่สุดในประเทศอาเซียนถึง
250 คนเนี่ย มาจากการแต่งตั้งของคสช.เพราะฉะนั้น
10 ประเทศ พม่าเนี่ยเพิ่งเปิดประเทศเนี่ย
คสช.มีเจตนารมณ์ที่จะสืบทอดอำนาจของคสช.
GDP เขาเนี่ยรายได้ประชาชาติเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น 8% นะครับ
ต่อไปอีกเป็นเวลาถึง 20 ปีโดยอ้างยุทธศาสตร์ชาติ
ลาวเวียดนามกัมพูชาเพิ่มขึ้น
20 ปี
7% ไทยเราเคยอยู่ในอันดับ 1 ต้นๆ 7-11% แต่วันนี้เนี่ย
ผมเรียนท่านไปว่า แค่ 2ปีที่คสช.อยู่เนี่ย เศรษฐกิจมันตกต่ำไปมหาศาลแล้ว
เหลือแค่ 3% หรือบางทีก็ไม่ถึง 3% ด้วยซ้ำไป
GDP รายได้ประชาชาติลดลงเหลือแค่ไม่ถึง 3% หรือ 3% เท่านั้น
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นการชี้ให้เห็น ฝีมือในการบริหารประเทศของ
ต่ำที่สุดในประเทศอาเซียน
คณะ รัฐบาลทหารคสช.
10 ประเทศ
ซึ่งประเทศทั่วโลกเขาไม่ยอมรับครับไม่ว่าจะเป็น EU ยุโรป
พม่าเนี่ยเปิดประเทศเนี่ย GDP เขาเนี่ยรายได้ประชาชาติเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น 8% นะครับ
หรือสหรัฐอเมริกาหรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนั้น
ลาวเวียดนาม
เขาไม่รับ การปกครองในระบอบเผด็จการที่ใช้อำนาจทหารเข้ามาปล้นอำนาจของประชาชนไป
กัมพูชาเพิ่มขึ้น 7% ไทยเราเคยอยู่ในอันดับที่ 1 ต้นๆ 7-11% แต่วันนี้เนี่ย
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถาม
เหลือแค่ 3% หรือบางทีก็ไม่ถึง 3% ด้วยซ้ำไป
พี่น้องประชาชนว่า 2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการชี้ให้เห็นฝีมือในการบริหารประเทศของ
เงินในกระเป๋าพี่น้องเนี่ยเป็นยังไง มันลดน้อยถอยลงไปไหม
คณะ
แล้วถ้าหากว่าต้องอยู่ต่อไปอีก
รัฐบาลทหารคสช.
20 ปีเนี่ย
ซึ่งประเทศทั่วโลกเขาไม่ยอมรับครับไม่ว่าจะเป็น
ท่านลองคิดดูว่าท่านจะจนลงอีก 10 เท่าถึง 20 เท่าอ่ะท่านจะรับได้ไหม
EU ยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาหรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนั้น
ถามกันตรงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
เขาไม่รับ
เขากำลังจะตัดเรื่องเกี่ยวกับ
การปกครองในระบอบเผด็จการที่ใช้อำนาจทหารเข้ามาปล้นอำนาจของประชาชนไป
30 บาทรักษาทุกโรค ประกันสุขภาพ ทั่วหน้า
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ให้เหลือเป็นคนไข้อนาถา
ถาม
นะ
พี่น้องประชาชนว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
การเรียน 12 ปีเขาก็ให้เรียนแค่ม
เงินในกระเป๋าพี่น้องเนี่ยเป็นยังไง
.3 ไม่ให้เรียนจนถึงม .6 ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับมันเป็นการชี้ให้เห็นชัดว่า
มันลดน้อยถอยลงไปไหม แล้วถ้าหากว่าต้องอยู่ต่อ
เขาไม่ต้องการให้คนไทยเนี่ยฉลาด
20 ปีเนี่ย ท่านลองคิดดูว่าท่านจะจนลงไปอีก
แล้วก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกล
10 เท่าหรือ 20 เท่าอ่ะท่านจะรับได้ไหมนี่ถามกันตรงๆนะครับ
เด็กนักเรียนซึ่งสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ซื้อแท็บเล็ตให้พอปฏิวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการริบแท็บเล็ตเป็นล้านๆฉบับด้วยกัน
เขากำลังจะตัดเรื่องเกี่ยวกับ 30 บาทรักษาทุกโรค ประกันสุขภาพ ทั่วหน้า
ทั้งหมดเนี่ยครับผมอยากจะขอสรุปว่าณวันที่
ให้เหลือเป็นคนไข้อนาถา
7 สิงหาคมเป็นวันชี้ชะตาอนาคตของลูกหลานไทย
การเรียน 12 ปีเขาก็ให้เรียนแค่ม .3 ไม่ให้เรียนจนถึงม
ไปอีก 20 ปีว่า
.6 ซึ่ง เรื่องเหล่านี้นะครับมันเป็นการชี้ให้เห็นชัดว่า
ท่านจะรับอำนาจของคสช. ไปอีกโดยดุษฎีถึง
เขาไม่ต้องการให้คนไทยเนี่ยฉลาด
20 ปี หรือว่าท่านออกมา
แล้วก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกล
ก้าวออกมา แล้วกาโหวตโน
เด็กนักเรียนซึ่งทำไมท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
คือไม่รับเนี่ย ท่านก็ปฏิเสธการรัฐประหาร
ซื้อแท็บเล็ตให้พอปฏิวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
และท่านก็ปฏิเสธรัฐบาล
ก็ทำการริบแท็บเล็ตเป็นล้านๆฉบับนะครับ
ที่มาจาก คสช. ซึ่งเป็นเผด็จการ
ทั้งหมดเนี่ยครับ
และท่านเรียกร้องให้มีระบอบประชาธิปไตยโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อนะครับ
ผมอยากจะขอสรุปว่า ณวันที่ 7 สิงหาคมเป็นวันชี้ชะตาอนาคตของลูกหลานไทย
เพราะฉะนั้นวันที่ 7 สิงหาเนี่ย เป็นวันที่ชี้ชะตาของอนาคตลูกหลานไทยครับ
ไปอีก 20 ปีว่าท่านจะรับอำนาจของคสช.
ถ้าท่าน นอนหลับทับสิทธิ์หรือไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ย
ไปอีกโดยดุษฎีถึง 20 ปี
และท่านจะมาบ่นกันทีหลังนะครับว่า
หรือว่าท่าน
เสียดายโอกาสที่เราไม่สามารถที่จะชี้ชะตาชีวิตของลูกหลานเราเองได้
ออกมาก้าวออกมา แล้วกาโหวตโน คือไม่รับเนี่ย ท่านก็ปฏิเสธการรัฐประหาร
ก็กราบสวัสดีพี่น้องครับว่า 7 สิงหาเดินออกมา
และท่านก็ปฏิเสธรัฐบาล
กาโหวตโนครับขอบคุณมากครับ
ที่มาจากคสช.ซึ่งเป็นเผด็จการและท่านเรียกร้องให้มีระบอบประชาธิปไตยโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นวันที่
กราบสวัสดีพี่น้องเสรีชนคนรักประชาธิปไตย
7 สิงหาเนี่ย เป็นวันที่ชี้ชะตาของอนาคตลูกหลานไทยครับ
ที่รักทุกท่านครับ
ถ้าท่านนอนหลับทับสิทธิ์หรือไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยและท่านจะมาบ่นกันทีหลังนะครับว่า
ผมออกมาพูด เนื่องในวันที่ 7 สิงหาคม
เสียดายโอกาสที่เราไม่สามารถที่จะชี้ชะตาชีวิตของ
เป็นวันลงประชามติ เกี่ยวกับการจะรับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัยไหม
ลูกหลานเราเองได้ ก็กราบสวัสดีพี่น้องครับว่า 7 สิงหาเดินออกมากาโหวตโนครับขอบคุณมากครับ
ผมขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านว่า นับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 57 เนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
คสช.
นะครับไม่ทราบว่าทางเทคนิคจะเป็นยังไงนะท่านจารุพงศ์นะครับ ได้พูดผมนำคลิปท่านมาพูดต้นรายการนะครับ ก็เป็นการเชิญชวนให้พี่น้อง ลุกขึ้นมา และไปร่วมกันกาไม่รับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับคสช.นะครับ <coughs> ขออภัยครับพี่น้องครับ มีเสียงไอเข้ามาเล็กน้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะครับ ไม่ได้จัดรายการสม่ำเสมอแล้วก็ นี่เพิ่งจะตื่นนะครับเมื่อคืนนอนดึก ก็ เป็นธรรมดานะครับตื่นมาแล้วก็คิดว่าถ้าไม่จัดรายการเดี๋ยวก็จะไม่ได้จัดอีกนะครับ เวลาตอนนี้ก็เท่าไหร่เนี่ยนะครับ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับเกือบจะเที่ยงคืนวันที่27กรกฎาคม นะครับ4 บวก 7เหลือเวลาอีกไม่ถึง2สัปดาห์นะพี่น้องก็เป็นวันที่ พวกเรามีภารกิจจะต้องมาช่วยกันนะครับ ต้องแสดงจุดยืนของประชาชนว่าเรานั้นไม่ได้รับ อำนาจที่ไม่ได้มาจากพวกเรานะครับไม่ยอมรับ การทำลายหลักการประชาธิปไตยไม่ยอมรับการกดขี่ข่มเหง การละเมิดสิทธิมนุษยชน และไม่ยอมรับระบอบการปกครองที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ท่านจารุพงษ์ได้ชี้ถึงขนาดว่า นี่มันไม่ใช่แค่การการับไม่รับ ร่างรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการชี้อนาคตว่า พวกเรานั้น ไม่ยอมรับอำนาจเถื่อนไม่ยอมรับอำนาจเผด็จการไม่ยอมรับระบอบการเมืองการปกครอง ที่ไม่เห็นหัวประชาชน ที่มองข้ามหลักการประชาธิปไตยซึ่งประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด สิทธิ เสรีภาพและผลประโยชน์ต่างๆซึ่งควรจะเป็นของประชาชนนั้นจะต้องได้รับการคุ้มครอง โดยสมบูรณ์ และมีความเสมอภาคกันทั้งต่อหน้ากฎหมายทั้งในเรื่องของโอกาส และการมองเพื่อนมนุษย์ร่วมกันในสังคมที่จะต้องมีเสรีภาพเสมอภาคแล้วก็ภราดรภาพ นอกจากนั้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ในกระบวนการของการคัดเลือกหาคนที่จะมาใช้อำนาจ แล้วก็จัดการผลประโยชน์ ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมเสมอ นะครับแล้วก็เสียงส่วนใหญ่ของประชาชนนั่นคือสิ่งที่ตัดสินนี่คือสิ่งที่เราจะต้องยืนยันกันพี่น้องครับ และสิ่งที่เราจะต้องมองข้ามต่อไปข้ามช็อตไปเลย รัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าคนเหล่านี้ จะเล่นแร่แปรธาตุนะเล่นแร่แปรธาตุหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่จะคดจะโกง เราเห็นกันชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เราปล่อยผ่านไม่ได้เพราะเนื้อหาสาระมันอันตรายที่สุด อภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ออกมาพูดก็โจมตีเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะเป็นไม่ได้เป็นหลักอะไรมากมาย นะครับเรื่องอำนาจพิเศษขององค์กรอิสระนะครับ ก็ แหมนะ ไอ ออกมาอดีตนายกรัฐมนตรีมีสติปัญญาวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญได้แค่นี้กระจอกชิบหายนะครับขออภัยนะ กระจอกที่สุดแต่ก็นั่นแหละครับมันก็ออกมาเพื่อรักษาภาพตัวเองว่าไม่เห็นด้วย แต่ประเด็นไม่เห็นด้วยแทนที่มันจะหัวใจของปัญหาของระบอบประชาธิปไตย ก็ไปเอาเรื่องจุกจิกยุกยิกยุกยิกนะหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็หลายเรื่องก็นะเม้มไว้ไม่พูดนะ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันเม้มไม่อยู่ก็คือว่าก็ยังเลียคสช.จะให้ประยุทธ์นั้นนะอยู่ต่อนะต้องอยู่ต่อเพื่อจัดการปัญหา แล้วเอารัฐธรรมนูญฉบับ50มาก็ได้มาปรับใช้ก็รัฐธรรมนูญที่มันเคยได้เปรียบรัฐธรรมนูญที่มันจัดการคู่ต่อสู้คือคุณยิ่งลักษณ์คุณ ทักษิณแล้วก็นักการเมืองพรรคอื่นๆนะครับเพราะองค์กรอิสระยังอยู่แล้วมันก็เชื่อว่ามันเป็นตัวแทนของทางฝั่งราชาธิปไตยเดี๋ยวเขาปัดฝุ่นเอามันขึ้นมาอีก นี่ครับมันก็นี่แหละนะสันดานมันได้แค่นี้จิตสำนึกมันได้แค่นั้นกรอบมันได้แค่นั้นมันก็อยู่ในกาลาแลนด์ นะครับเป็นสมุนรับใช้เผด็จการในกาลาแลนด์ <coughs> นะครับทีนี้นะครับ พวกเราจะยืนบนหลักการไหน ประวิตรก็บอกว่านะจะยืนที่ไหนก็ไปยืนไปนะครับมันทำท่าเหมือนไม่สนใจนะอภิสิทธิ์ ทั้งที่เมื่อก่อนนี่ไปคอยเปิดประตูรถให้นะ สำหรับพวกเราที่อยู่บนหลักบนเกณฑ์เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจอะไรละพี่น้อง เราต้องเอาหลักเกณฑ์ว่าไอ้พวกนี้มันมามันไม่ถูกต้องมันเป็นโจรกบฏมันปล้นอำนาจเราไปแล้วก็มันก็ อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ใช้เล่ห์ใช้กลเล่นแร่แปรธาตุทำนะ สิ่งผิดให้เป็นสิ่งถูก อ้างความดีของตัวเองอ้างความชอบธรรมของตัวเองนะครับแต่วันเวลาเนี่ยมันพิสูจน์ให้เราได้เห็นว่าไอ้พวกนี้เนี่ย นะไม่มีจิตใจ ที่เคารพประชาชนและรักประชาชนรักประเทศชาติอย่างแท้จริง นะครับหวังจะอยู่ในอำนาจ หวังจะอยู่สืบต่ออำนาจแต่ฝีมือการทำงานหัวใจ และการปฏิบัติตามหลักการประชาธิปไตยมันไม่มีเลย พวกนี้มันจะอ้างอะไรก็แล้วแต่เราเชื่อไม่ได้ เมื่อเราเชื่อไม่ได้เราไม่เชื่อแล้วมันไม่มีความชอบธรรมตั้งแต่ต้นเนื้อหาสาระร่างรัฐธรรมนูญก็สุดจะ ทุเรศนะครับสุดจะวิปริต มันเป็นการดูถูกคนไทยอย่างมากแต่ก็มันก็ใช้เล่ห์ใช้กลใช้วิธีการพูดข้างเดียว เหยียบฝั่งตรงข้ามไว้ปิดพีซทีวีนะครับข่มขู่นักการเมืองนักกิจกรรมทั้งหลาย แล้วมันก็ไปพ่นกันข้างเดียวนะครับเข้าไปถึงทุกจุดเอาผลประโยชน์เข้าไปล่อ เอาคำขู่เข้าไปยัดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ข้อมูลข้างเดียวยัดเยียดใส่หัวพี่น้องประชาชนโดยหวังว่าพี่น้องประชาชนนั้นจะหลงกล ไปลงประชามติให้เขาผ่านอีก ก็จะเป็นบทพิสูจน์นะพี่น้องว่าคนไทยนั้นวันนี้ นะครับมีจิตสำนึก ของความเป็นมนุษย์ ในโลกปัจจุบันเนี่ยซึ่งต้องเข้าใจในสิทธิเสรีภาพ เข้าใจในหลักการสากลทั่วไป แค่ไหนเพียงไร นะครับถ้าเกิดว่า วันนี้นะครับวันที่7สิงหาคมเนี่ย พี่น้องออกมาแล้วก็ปล่อยให้เขาโกงหรือไม่ก็คือไปร่วมแรง ลงขันลงใจนะร่วมมือกัน กา เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้พร้อมกับคำถามพ่วงนั้น ก็ต้องถือว่าเป็น ชะตากรรมของประเทศที่มันจะต้องเลวร้ายกันขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่าพลังของประชาชนณวันนี้เนี่ย มันจะต้องออกมาในรูปแบบของการไม่ยอมรับ <coughs> ผลของการโหวต น่าจะลงเอยที่ไม่ยอมรับ นะครับหรือถ้ายอมรับนี่ก็แปลว่ามีการโกงกันแบบสะบั้นหันแหลกถล่มทลาย นะครับแบบหน้าด้านๆ โจงครึ่ม ซึ่งนั่นนะครับก็จะเป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนนะออกมาพูดแล้วก็ นะครับเปิดเผยแล้วก็คงจะนำไปสู่การลุกฮือ นะครับ ผมก็ได้บอกพี่น้องไปแล้วนะการลุกฮือของพวกเรานั้น อย่าได้ลุกฮือนะขณะที่ทำร้ายบ้านเมือง นะมุทะลุ นะแล้วก็ไปเป็นเป้าให้เขาจัดการ ผมได้บอกแนวทางมดแดงล้มช้างแนวทางการประกาศอิสรภาพแนวทางการใช้ที่ตั้งของตัวเองเป็นหลัก นะเอาความได้เปรียบความชอบธรรมของตัวเองนั้นเป็นฐาน เอาความชาญฉลาดในยุทธวิธี นะมาเป็น ตัวชี้นำหรือว่าเป็นธงนำ ก็หวังว่าพี่น้องนะครับคงจะเข้าใจถึงความจำเป็นเหล่านั้นผมใช้เวลาปีกว่าๆรวบรวมรายชื่อพี่น้องแล้วก็สานเครือข่าย แล้วก็โยงอุดมการณ์ลงไปว่าพี่น้องที่ไม่ยอมรับหลักการเผด็จการไม่ยอมรับอำนาจเผด็จการ และจะสร้างประชาธิปไตยด้วยการล้มล้างระบอบการปกครองแบบเก่าๆเนี่ยแบบ เผด็จการเนี่ยแล้วสร้างระบบการปกครองแบบใหม่เนี่ย พวกเรามีหน้าที่ที่จะต้อง ลุกขึ้นมาพร้อมกันแล้วประกาศอิสรภาพไม่ยอมรับเมื่อเสียงมันพร้อมกันต่างชาติเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือ กระบวนการต่างๆมันจะเข้าที่เข้าทางเองถ้าจะลุก เพื่อขับไล่เผด็จการเหล่านี้ออกไปนั้น พี่น้องจะต้องคิดกันถึงชั้นเชิงที่จะต้องทำยังพอมีเวลาที่จะต้องมาคิดกันแต่อย่าได้ทะเลอทะล่านะออกไป แต่ถ้ามันจะเกิดใครทำอะไรก็ต้องหนุนต้องเสริมกันให้เต็มที่นะครับโอกาสมันใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วพี่น้องทั้งหลาย หากประชาธิปติไม่ผ่านเผด็จการ ต้องออกไป เมื่อเราล้มช้างสำเร็จ เราจะมาสร้างชาติกันใหม่วันนี้ผมสั้นๆนะพี่น้องนะแล้วโอกาสหน้าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ